เสื้อคอตตอนแขนสั้นพิมพ์ลายรุ่นใหม่วันนี้นะคะ เนื้อผ้าวันนี้เขาจะเป็นคอตตอนเหมือนแบบ มีเนื้อเหลือบเงาขึ้นมาในตัวนะคะ คือเบาๆเนื้อเนียนจะไม่ได้เงาแบบเล่นแสงมากแต่เนื้อจะเนียน ไม่ได้เป็นคอตตอนแบบเนื้อแห้งๆนะคะ ทรงคอตัวนี้เป็นทรงคอแบบสี่เหลี่ยม คางหมูแล้วก็ detail เป็นการใส่ trim ลูกไม้เนื้อทอ แล้วก็ตีเกล็ดนะคะ นี่เป็นการต่อเกล็ด แล้วก็ตัว trim ลูกไม้ตรงนี้นะคะ คือเป็นการวางแบบเย็บแทรกเป็นชิ้นต่อชิ้นนะคะ จะไม่ได้เป็นเย็บกด คือการต่อผ้า วางเส้นให้ดูวีนะคะ เสริมเส้นคอให้ดูเพรียวขึ้น แล้วก็คัดวีใต้อก คัดด้วยลูกไม้นะคะ ก็จะตัดกับ ตัวผ้าสวยมาก มีการเก็บทรงที่ชายเสื้อนะคะ แล้วก็มีซิปข้างนะคะ สวมง่าย ด้านในเป็นคอตตอนสีพื้นเย็บกลับนะคะ ตั้งแต่คอเสื้อเลย ส่วนทรงแขนตัวนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณเหนือศอก มีรูดยกไหล่แล้วก็เสริมตัวผ้าตรงนี้เบาๆนะคะ นี่เป็นรูดยกแล้วก็ ขอบแขนเป็นขอบลูกไม้นะคะ สวยมาก สีแบบสีสวย summer ก็ใส่สวยนะคะ แล้วก็ใส่สบาย มาสองสีนะคะ สีขาวดอกม่วงกับสีขาวดอกเป็นดอกฟ้าเขียวนะคะ ไซส์ S M L XL 2X นะคะ เสื้อคอตตอนแขนสั้นพิมพ์ลายรุ่นใหม่วันนี้นะคะ เนื้อผ้าวันนี้เขาจะเป็นคอตตอนเหมือนแบบ มีเนื้อเหลือบเงาขึ้นมาในตัวนะคะ คือเบาๆเนื้อเนียนจะไม่ได้เงาแบบเล่นแสงมากแต่เนื้อจะเนียน ไม่ได้เป็นคอตตอนแบบเนื้อแห้งๆนะคะ ทรงคอตัวนี้เป็นทรงคอแบบสี่เหลี่ยม คางหมูแล้วก็ detail เป็นการใส่ trim ลูกไม้เนื้อทอ แล้วก็ตีเกล็ดนะคะ นี่เป็นการต่อเกล็ด แล้วก็ตัว trim ลูกไม้ตรงนี้นะคะ คือเป็นการวางแบบเย็บแทรกเป็นชิ้นต่อชิ้นนะคะ จะไม่ได้เป็นเย็บกด คือการต่อผ้า วางเส้นให้ดูวีนะคะ เสริมเส้นคอให้ดูเพรียวขึ้น แล้วก็คัดวีใต้อก คัดด้วยลูกไม้นะคะ ก็จะตัดกับ ตัวผ้าสวยมาก มีการเก็บทรงที่ชายเสื้อนะคะ แล้วก็มีซิปข้างนะคะ สวมง่าย ด้านในเป็นคอตตอนสีพื้นเย็บกลับนะคะ ตั้งแต่คอเสื้อเลย ส่วนทรงแขนตัวนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณเหนือศอก มีรูดยกไหล่แล้วก็เสริมตัวผ้าตรงนี้เบาๆนะคะ นี่เป็นรูดยกแล้วก็ ขอบแขนเป็นขอบลูกไม้นะคะ สวยมาก สีแบบสีสวย summer ก็ใส่สวยนะคะ แล้วก็ใส่สบาย มา2สีนะคะ สีขาวดอกม่วงกับสีขาวดอกเป็นดอกฟ้าเขียวนะคะ ไซส์ S M L XL 2X นะคะ